โอเคนะครับผมสูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องจูน หาการออกตัวให้ได้นะครับผม แล้วก็ให้มันต่อเกียร์เนียนๆนะครับ ไม่มีกระตุกกระตักอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็การออกตัวนี่สำคัญมากๆเลย แล้วก็ burn ยางด้วย เราต้อง burn ยางด้วยก่อนออกตัว ไม่งั้นรถมันจะไม่แรงนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแต่งรถตู้นะครับผม ก็จะอยู่คันที่ เจ็ดสิบหก นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม เป็นรถคันใหม่นะครับ เครื่อง สี่แสน เนี่ยเราทำไปแล้ว อี พี เนี่ยเราจะมาทำเป็นเครื่อง สองแสน กันนะครับผม ซื้อไปเลยเครื่อง สองแสน แล้วก็เทอร์โบ
Okay.
สองแสน นะครับ แล้วก็ล้อยาง ซื้ออันแรกกับอันที่สามนะครับ ซื้อทุกครั้งที่จะไปเล่นเกมเลย แล้วก็พวกนี้เนี่ยเราต้องซื้อให้หมดเลยนะครับผม
Okay.
ซื้อหมดแล้วก็จะได้ เก้าสองห้า เอช พี นะครับ แล้วก็มาดูสูตรเกียร์กันเลย
Okay.
สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม คันนี้ก็น้ำหนักเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยต้องจูนไปเยอะหน่อย มีที่เปลี่ยนก็คือเกียร์หนึ่งนะครับผม ปรับลงมาหน่อย แต่ว่า final นี่จูนไปเยอะๆเลยเพราะว่ารถมันหนักมาก เกียร์ท้ายๆนี่ก็มาหา top speed กันเอาเอง ประมาณนี้ แล้วก็มาดูช่วงล่างกันเลย ช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ปรับอะไรมาก ทำตามใจชอบเลย ผมก็ชอบแนวประมาณนี้นะครับผม นี่โหลดเตี้ย โคตรเท่ หล่อมาก แล้วก็อันนี้กด reset ไป เพราะว่าไม่ได้แข่งทางยาวให้ดู ประมาณนี้เลย คันนี้ก็แต่งเองนะครับ แต่งแค่ฝากระโปรงแล้วก็สติกเกอร์นี้นิดหน่อย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูสนามที่หนึ่งกันเลย สนาม racing ไป โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปแข่งกันนะครับ เราก็ต้องมาดูการตั้งค่าก่อนนะครับผม ถ้าโทรศัพท์เราไม่เร็วหรือว่ามันช้าหรือว่ากระตุกนะครับ ผมก็จะปรับแค่อันที่สามอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็อันนี้สำคัญมากๆ เราต้องเอา ที ซี เอส ออกนะครับ อย่างแรกเราก็กดไปมั่วๆก่อนนะครับผม แล้วเราก็กลับมาตั้งค่าเหมือนเดิม เราจะตั้งค่าประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไร เดี๋ยวไปดูการแข่งกันเลย มาแล้วครับ ก็ burn ยางไปก่อนนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งครับ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง burn ยางเรียบร้อยก็เข้าที่ได้เลย อันนี้ก็ขับเกียร์ดีนะครับ ออกตัวให้ได้ ชิงไฟนะครับผม ออกตัวประมาณ ห้าพัน รอบถึง หกพัน รอบนะครับ มันจะออกตัวดีมากๆ อันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ แปดจุดสี่สอง นะครับผม ก็วิ่งพอได้ครับ ไม่แรงมาก เพราะว่ารถมันมีน้ำหนักเยอะหน่อย รันที่สองครับ เราจะเป็นการใส่เกียร์เอง ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ชิงไฟออกตัว แบบนี้นะครับ แล้วก็สับเกียร์ไปที่ หกพันแปดร้อย รอบนะครับ วิ่งเท่าไหร่มาดูกัน ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ แปดจุดสามศูนย์ นะครับผม แปดจุดสามศูนย์ ใส่เกียร์เองมันก็จะแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาดู อันนี้ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปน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  แปน <laughs> ออกไปหน่อยนึงก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลยนะครับผม วิ่งเท่าไหร่มาดูกัน ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ แปดจุดหนึ่งเก้า นะครับ แรงมากกดโหมด drift แล้วก็มาดู run ที่สี่ครับ ก็จะเป็นการกดสลับนะครับผม คันนี้ burn ยางให้ร้อนเลย ให้ร้อนที่สุดเลย ยิ่งร้อนยิ่งดีครับแผ่นนี้ ร้อนได้ที่แล้วก็ เข้าเส้นได้เลย แล้วก็กดคันเร่งค้าง แล้วก็กดตั้งค่า แล้วก็ปล่อยคันเร่ง แล้วก็เข้าไปกดสลับ กดอย่างรวดเร็ว ก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ หกจุดแปดแปด นะครับผม ส่วนมากก็จะวิ่งอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ฟุกได้ หกจุดแปดแปด นะครับผม แล้วก็มาดูสนามไฮเวย์กันเลย ก็ burn ยางไปเหมือนเดิมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ขับเกียร์ดีปกติเลย ออกตัวให้ได้ยังไงก็แรงครับ นี่เลยออกตัวสวยมาก วิ่งเท่าไหร่ เก้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับ แรงมากวิ่งขนาดนี้ เก้าจุดศูนย์เจ็ด แล้วก็มาดูรันที่สองครับ ก็ จะเป็นการใส่เกียร์เอง เบิร์นยางไปเหมือนเดิมเลย ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อย แปน สับเกียร์ จับเกียร์ จับเกียร์ไหมล่ะ เอาไม่ได้สับนี่หว่า ก็ประมาณนี้ครับ แปดจุดเก้าเก้า นะครับผม วิ่งยากมาก เห็นเลขแปดเนี่ย แล้วก็รันที่สาม ก็จะเป็นการกดโหมด drift นะครับผม burn ยางไปเหมือนเดิมเลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบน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  แบน แล้วก็เข้าไปกดโหมด drift ได้เลย ก็วิ่งประมาณนี้นะครับ แปดจุดแปดสอง นะครับผม แปดจุดแปดสอง เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็มาดูรันสุดท้ายท้ายสุดกันนะครับผมก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็ burn ยางไปเลยให้ร้อนที่สุดเลย คันที่แข่งด้วยก็เป็น หนึ่งหกเก้าสอง เอช พี นะครับ แล้วก็กดสลับอย่างรวดเร็ว ยิ่งกดเร็วยิ่งแรง คันนี้แรงมากๆ ก็วิ่งประมาณนี้ครับ เจ็ดจุดสามสาม นะครับผม แรงมากวิ่งเจ็ดวิกว่าๆเลย กดสลับเร็วยิ่งดีนะครับ แล้วก็มาดู top speed กันเลย สนามดันโล วัยรุ่นเขาชอบมาดันกัน burn ยางเรียบร้อย เป็น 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 ประมาณนี้ครับผม ออกตัวไปแล้วก็ขับรถให้มันตรงๆนะครับ เราจะเข้าไปกดสลับกันยาวๆเลยครับผม โอเคนะครับผม สูตรจูนเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องจูน หาการออกตัวให้ได้นะครับผม แล้วก็ให้มันต่อเกียร์เนียนๆนะครับ ไม่มีกระตุกกระตักอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็การออกตัวนี่สำคัญมากๆเลย แล้วก็ burn ยางด้วย เราต้อง burn ยางด้วยก่อนออกตัว ไม่งั้นรถมันจะไม่แรงนะครับ ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่แล้วนี่ โอ้โหห้าร้อยห้าร้อยใส่เกียร์เจ็ดแล้วก็เข้าไปกดสลับต่อ ตามนั้นครับ เกียร์เจ็ดมันไม่ใส่ให้นะครับ เราต้องเข้าไปใส่เองนะครับ แล้วก็มากดสลับเหมือนเดิมเลย ถ้าอยากเอามาดันโลนะ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ มันจะได้แรงๆอ๋อโหยวิ่งห้าร้อยห้าสิบบวกนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยคันนี้ แรงมาก ยิ่งกด ยิ่งกดเร็วมันก็ยิ่งแรงอีกนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย คลิปนี้ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม เดี๋ยวทำให้แน่ แต่ว่าจะทำ เก้าสองห้า เอช พี ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ